ก็ไม่รู้
ใครโทรมาใครโทรมาวันก่อนใครโทรมา
เขามาหางานไปทำขวัญ
มาขวัญให้มึงต้องโทรคืนอ่ะฮะมีไลน์ต้องปิดเสียงกูด้วยไลน์อ่ะ
อ่ะก็กลัวมึงจะตื่นไง
มึงไม่ต้องกลัวกูตื่นหรอก
ปากดีปากดีจะเอาไว้ปากจะเอาไว้ไหม
ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะพระคุณ
ปากดีจริง ปากดีนี่เสียงช็อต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 กูพูด
ทำไมอ่ะ
มาก็ตาขวางฟันตาแม่งเลย ตาขวางจังตาขวางเนี่ย เดี๋ยว หูกูพูดแต่มึงไม่เคย
ทำไม กูเถียงมึงไม่ได้เลยไง
มึงเคยฟังกูบ้างไหม
กูไม่เคยฟังมึงหรอก
หูเนี่ยเคยฟังบ้างไหม
มึงอาจจะเอาไหมฮะ
ใจเย็นก่อนนะ
จะไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
พี่
จะทะเลาะกันทำไมมันจะทะเลาะกันสิ
เหมือนลูกกูไม่ค่อยเดือดร้อนเลย ลูกกูเล่นตามสคริปต์
ไม่ต้องกลัวหรอกเป็นสมมติเอาลิเกเขาติ้งต่างเอา
โอเค ฮะ
ติ้งต่างเอาลิเก
มึงลิเกรุ่นเดียวก็พรเทพป่ะเนี่ยติ๊กตัก อ่ะเดี๋ยวก็จะเป็น
ดีกันดีกันแล้ว
เขาหลับเปล่า กลัวจะหลับ ยังอยู่กลัวจะหลับไหมนะหลับเดี๋ยวเสียงอ่ะตั้งใจนะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ไอ้หนูจะดื้อลูกไอ้หนูนั่ง
รักพ่อรักพ่อ
ไอ้หนู
รักพ่อ
พอจะหยอกกันหรือว่าเล่นกันเรื่อย
เช็ดเหงื่อให้
เล่นกันเล่น
เหงื่อไหลไง
ตาสังภะคะวะโต อะระหะโต
คุณลูกรักกัน
วิ่งวิ่ง วิ่ง
ไอ้หนู นั่งแม่มึงบอกลูกเด็ดนั่งก่อน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพ่อทำขวัญยังไงได้แล้ว นั่งก่อนนั่งก่อน ตาสังภะ
โอ้ยโอ้ย
ตีทำไมเนี่ย
ยุงกัดยุงกัดพ่อยุงกัดพ่อโอ้ยหนูนี่ตาไวจริงๆเลยลูกแม่จะขึ้นไปตบอยู่แล้ว
โอ้ยดูแลพ่อ โอ้ดูแลพ่ออย่างดีเลยเนาะ
น่ารักอ่ะ
ภะคะวะโต โอ้ยลูกเสีย
พี่ไม่ด่าลูกอย่างนี้
ไปเลยนี่ไงเดี๋ยวถีบลูกกระเด็นไปยันเมียเลย
เอาลูกอุตส่าห์ดูแล
อะไรลูกเป็นห่วงพี่
แฉะหมดแล้วเนี่ยแฉะหมดแล้ว ทีหลังไม่ต้องยกมือไหว้กูนะ ตั้งใจนะตั้งใจ สีสีสี สี เดี๋ยวพี่ทำขวัญก่อนนะ
ค่ะ
สีสีสี
จ๋า ว่าไงคะ
ไม่ได้เรียกพี่ทำขวัญทำขวัญ สีสีสีโนโนเอีย กูไม่ได้เรียกมึงกูทำขวัญถ้ากูเรียกมึงต้องเรียกอีสี สีสีสีเดี๋ยวกูทำขวัญ
ก็ไม่บอก
เดี๋ยวแม่งโมโหแล้วเตะไม่น่าแง่งเลยเดี๋ยว
เออ อย่าไปยุ่งเลยกับเขา กูก็พอ
เสียงควรจากใบสี
ฮะ ยืนเฉยๆบอกเสร็จยัง อ่ะเดี๋ยวจะเริ่มทำขวัญกันเลยนะ
อ้าวฟังแหละ
โอ้
ให้หมอหน่อย
โอ้ โอ้ จะกล่าวประวัตินาของพ่อนาค เป็นนะ
เขาชอบเสียงเขาชอบเสียง
จ้า
เขาชอบเสียง
ใจ มา ตะขาบกัดแล้ว ตะขาบกัดมาหาพ่อนา
โอ้โหด้นสด
ค ลำบากเป็นหนักหนา พ่อกับแม่ รักลูกยากว่าจะได้มา เป็นตัวเป็นตนนะพ่อกับแม่ต้องเหนื่อยต้องเหน็ดนะ ต้อง
อ้าวอะไรอะไร
สำเร็จ ทุกคนละพ่อกับแม่รักลูกงาของตนนะอยู่ทุกคนนะเป็นอาจินนะ
ฟังแหละก็มีเหตุผลดีเหมือนกันนะครับ
อยู่กับแม่
ตรงไหน
สองคนนะพ่อก็บอกเอ๊ะแม่ปวดท้องยังแม่บอกโอ๊ยปวดท้องจังเลย ว่าพ่อเอ๋ยพาไป คลินิกนะพ่อพาไป
ไม่น่าเอาหูมาเลยกู
คลินิกนะแม่บอกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นิกนิกนิกตะขาบตุ๊กแก พาไปคลินิกนะพาแม่ไปคลอดแม่ก็คล
รับรางวัลนะครับ
อดออกมา ดังปุ๊บ
โอ้โหคลอดยังไงดังพุทธเลยคุณ
คลอดลูกหรือตด
เรียบร้อย
ฮะ
เมื่อกี้คลอดลูกหรือตด
คลอดแล้ว
คลอดแล้ว
จ้ะ
นี่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ใครช่างหางเป็นพ่อหมอเนาะ
คลอดลูกเรียบร้อยก็เกิดมาเป็นตัวเป็นตนครบอายุ20ก็จะได้บรรพชาเป็นพระภิกษุอ่ะเลิกงามยามดีก็เปิดไปสีกันซะเลย อ๋อ ใบสีบางนาคไหนๆจะบังแล้วก็มึงก็เข้าไปซะเลยไป ไป เอาหาทางออกไว้
บางไว้
นี่ตั้งงานไม่บอก ไอ้เหยิน
มึงว่ามันเลย
ไป
ว่ามันไหม
ฮะ
มึงว่ามันเธอมองกูเลย
ไปพาหน้าเขาบท
พวกเราไป เอาช่วยกันรำหน้านาคหน่อยนะพวกเรา
ไอ้เอาเนาะ
เป็นผู้หญิงใครรำหน้านาคแล้วจะได้เป็นนางฟ้าถ้าเป็นผู้ชายจะได้เป็นเทวดา
จินตลา จินตลารับสวยๆลูก
ช่วยกันรำหน่อยนะ เฮ้ โอ้ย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 
ขบวนแห่นาคดังมาแต่ไกล ลูกชายผมจะได้บวชแล้ว โอ้โห ผู้คนเต็มไปหมดเลย มาร่วมงานบวชของลูกผม สมพร พ่อดีใจเหลือเกินที่ลูกจะได้บวช
แม่สีพี่ลำดีจังแม่ว่าสุดยอดโอ้โห
นวล นวลจริงๆด้วยนวล
ลำเหมือนเจ้าผัวใหม่
นวล นวล พี่ดีใจมากที่พี่ได้มาเจอนวลแต่ตอนนี้เนี่ยเราอย่าเพิ่งคุยอะไรกันมากเลยนวลเอาผ้าไตรไปให้ลูกนะถ้าบวชลูกเราเสร็จแล้วนวลไปหาพี่พี่จะรอนวลอยู่ที่หลังศาลา
แห่วนโบสถ์ได้ครบ3 รอบ
เชื่อ
ก็จะส่งหน้าเข้าโบสถ์นะครับ
โอ้โหโอ้โห เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบแล้ว
อ้าวส่งหน้าเข้าโบสถ์เลยแล้ว
ไป
เอาเฮ้ยมันมีเรื่องมาจากงานไหนวะเนี่ยเฮ้ยเอาตายแล้วตายแล้วไอ้นั่นโดนเละเลยโดนเอาคืนเอาคืน โอ้ย สงสัยจะมีเรื่องกันมานานเลยเนี่ย โอ้โหตามคู่อริมายันงานนี้เลยเว้ย
เฮ้ย ไปเลยมึงไปเลยนะกูบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้สมพรมันบวชอ่ะ
บวชคนพ่อเลย จะบ้าว่ะกูไม่ใช่นาค นาคมันพ่อไว้หลักใจเหรอเนี่ย
ก็กูเห็นมึงเดินนำหน้ามา
นาคพ่อกูพานาคมาให้พ่อ เดี๋ยวแล้วกูเป็นเฮียอะไร
เลิกล้มเลยงานนี้เลิกล้มกูสรศักดิ์ไม่ให้บวช
แต่กูจะให้ลูกกูบวช
มึงใครกันวะ
นวล
แม่ นี่มันอะไรกันครับแม่
แม่มีความจริงจะบอกกับลูกว่าพ่อที่แท้จริงของลูกคือพ่อพระกาสงครามคนนี้ส่วนพ่อสรศักดิ์เขาไม่ใช่พ่อของสมพร
ลูกฟังพ่อนะลูกยังไงเจ้าก็ต้องบวชอย่าไปสนใจอะไรมันทั้งนั้น
พ่อสรศักดิ์ เพราะเหตุนี้นี่เอง เหตุที่สมพรใช่ลูกของพ่อ พ่อถึงไม่รักสมพรเลย พ่อทำกับสมพรทุกอย่างสมพรทนได้ สมพรขอกราบพ่อเป็นครั้งสุดท้าย ให้บุคคลเราสองคนจบสิ้นกันณกราบนี้ พ่อสรศักดิ์ ทำกับสมพรสมพรทนได้เสมอ แต่พ่อ
ทำไม
ทำร้ายชีวิต
แล้วยังไง
ผู้ให้กำเนิดที่แท้จริงของสมพรสมพรทนไม่ได้ วันนี้ก่อนที่กูจะบวช
ทำไมวะ
กูจะฆ่ามึงก่อนไอ้ชาติ
มึงมาเลย มึงมาเลย
โอ้ยพ่อพ่อ
จับลูกไว้
พ่อ พ่อ
เดี๋ยวพี่
พ่อลูกพ่อ
ขอ โอ้โหช่วยพ่อสิวะ
สู้กับพ่อ
ว่าแต่มึงน่ะต้องเจอกูไอ้สรศักดิ์
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
มึงได้เจอกับกู
มึงเก่งจริงมึงเข้ามาเลย
นวล
มึงเข้ามา
พี่ไม่เป็นอะไรดูลูกไว้
มึงมาสิวะ
เก่งนะใช่ไหมมา
เฮ้ย เอ้ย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  ไอ้เพชร ไอ้เพชรมึงโดนอะไรเนี่ย
เดี๋ยวพี่จัดการเอง มาเก่งจริงมึงเข้ามา
มาสิวะ เฮ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมึงไปเอามาจากไหนเนี่ยไม่ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวกูยอมแล้วกูยอมแล้วกูยอมกูยอมกูยอม โอ้ย โอ้ยกูยอมแล้ว มึงเป็นอะไรเนี่ย มึงกล้ารังแกกูเหรอถ้ามึงกล้ารังแกเดี๋ยวมึงเจอลูกกูไอ้เพชรลูก ไอ้เพชร
ครับพ่อ
มึงมายืนทำไมตรงนั้นอ่ะ
โอ้โหมันมากันเยอะนะพ่อ
ไม่ได้มึงต้องช่วยพ่อ
เอาใหม่เอาใหม่
มึงต้องกลับมาช่วยพ่อ
พ่อจะชนะนะ
เออ
ไป
โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย ถึงมึงจะมาเป็นร้อยอย่างน้อยกูก็จับมึงได้หนึ่งมึงตายซะเถอะ
อะไรเนี่ยแกจะทำอะไรฉัน
มึงทำอะไรเนี่ยพิษ
ก็พ่อบอกให้ช่วยไง
แล้วมึงช่วยอะไร
ก็ช่วยพวกมันกระทืบแกเนี่ย
ไอ้บ้ามึงต้องช่วยชีวิตพ่อ
เอางั้น
มึงต้องฆ่ามัน
รอบนี้ฆ่ามาแล้ว
สมพรจะได้บวชหรือเปล่า
อ้าวเฮ้
เพราะมันมี นักบุญใจบาปคิดจะ